สวัสดีครับ พบกับผมธีรทันวชิรทวีพัฒน์กับรายการ XAM Wealth Special วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับบริษัทบริหารสินทรัพย์ XSpring AM ซี นะครับขอเชิญทุกท่านพบกับคุณนุชนาถ ประธานพานิช Business Support Analyst หรือคุณต่าย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตเรียกคุณต่ายนะครับผม
ค่ะ
วันนี้อยากให้คุณต่ายเนี่ยช่วยอธิบายถึงธุรกิจภาพรวมการทำงานของบริษัทบริหารสินทรัพย์
ได้ค่ะ
XSpring AM ซี ให้เราทราบกันนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ก็ถ้างั้นขอย้อนเล่ากลับไปในเรื่องของเอ่อ การมีบริษัทบริหารสินทรัพย์นะคะว่าเป็นเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงนั้นเนี่ยมันมันเริ่มต้นจากวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะวิกฤตทางการเงินครั้งใหญ่เลยตอนนั้น
อืมครับ
ที่ มีการการลงทุนในภาคอสังหาทั้งภาคการเงินรวมถึงมีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะคะแล้วก็การลดค่าเงินบาทเนี่ยทำให้มีผลกระทบทำให้ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะชำระคืนหนี้ได้ตอนนั้นเนี่ยก็บริษัทเงินทุนเนาะปิดปิดไปหลายหลายบริษัทเลยทีเดียวนะคะ
ทางฝั่งผู้กำกับดูแลนโยบายได้มีมาตรการอะไรเพื่อมาสนับสนุนหรือช่วยเหลือบ้างไหมครับ
ค่ะในทางภาครัฐเองแล้วก็ในทางแบงก์ชาตินะคะก็มีการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์ขึ้นนะมีการออกกฎหมายพระราชกำหนดบริษัทบริหารสินทรัพย์พศสองห้าสี่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะสนับสนุนให้มีการจัดตั้งบริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยขึ้นมาเพื่อบริหารหนี้แยกออกจากทางธนาคาร
ครับ
ค่ะ
หน้าที่โดยรวมของ บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยต้องถามว่า ทำหน้าที่อะไรแล้วก็หลักๆเลยคือมองเห็นโอกาสทางธุรกิจอะไรในบริษัทนี้
ถ้าโดยโดยหลักแล้วเนี่ยธุรกิจบริษัทบริหารสินทรัพย์ถ้าเดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่า เอ เอ็ม ซี กันนะเนาะ
ครับ
เอ เอ็ม ซี เนี่ยก็คือจำเป็นกลไกอย่างหนึ่งเลยแหละที่ทำให้ ระบบ ทางการเงินของไทยนะคะมีเข้มแข็งมากขึ้นเพราะว่าถ้าเรามีบริษัทที่มาบริหารตัวหนี้ด้อยคุณภาพแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวของสถาบันการเงินเองเนี่ยสามารถที่จะ นำเงินทุนเนี่ยไป ปล่อยสินเชื่อเพิ่มได้มากขึ้นซึ่งมันเป็นธุรกิจหลักของทางธนาคารอยู่แล้วนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่า เวลาทำธุรกิจให้ครบวงจรนะครับนอกเหนือจากฝั่งทางธนาคารเองที่ต้องมีการปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจ วันหนึ่งวันใดเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นหนี้เสีย เอ็น พี แอล หรือว่า เอ็น พี เอ ที่เกิดขึ้นได้
ใช่
ดังนั้นเองเนี่ยตัว AMC เนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นที่เข้ามามีบทบาทในด้านของการที่จะนำหนี้ของทางธนาคารเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ออกมาเพื่อให้มีวงเงินที่จะสามารถปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจได้ต่อไป
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะคือเราก็เป็นเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เนาะ
อืม
เราเริ่มเราเริ่มเข้ามาในธุรกิจนี้เนี่ยตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เริ่มเริ่มบริหารมาตั้งแต่มีการเข้าร่วมประมูลนะคะด้วยความที่ทางผู้บริหารเองเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายว่าเอ้ย XSpring Capital อยู่เป็นธุรกิจทางการเงินเนาะเราอยากให้มี บริการทางการเงินที่ครบวงจร
ครับ
และเราก็มี license อยู่แล้วเราก็เลยเอา
อืม
license ตัวนี้แหละมาทำแล้วมันก็เขาเรียกว่านอกจากในเชิงของธุรกิจแล้วมันเป็นในเชิงของเรื่องเอ่อการช่วยเหลือ
ครับ
ลูกค้าเนาะ ส่งเสริมให้ระบบทางการเงินของไทยเนี่ยมันเข้มแข็งมากขึ้น
ครับก็นอกเหนือจากทางธุรกิจหลักของทาง
ค่ะ
เอ เอ็ม ซี แล้วนะครับคือเป็นผู้เล่นที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม
ค่ะ
ให้การปล่อยสินเชื่อต่างๆเนี้ยค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็เรียบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
คราวนี้อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของกลไกนิดนึงนะครับว่าในธุรกิจ เอ เอ็ม ซี แล้วเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเนี่ยจนกระทั่งดำเนินธุรกิจเนี่ยมันมีกลไกในการคัดเลือกทรัพย์ดูแลจัดการยังไงบ้างครับ
ค่ะในส่วนของการบริหารจัดการ เอ็น พี แอล แล้วก็ เอ็น พี เอ นะคะตัว เอ็น พี แอล เนี่ยอย่างแรกเลยเราคงต้องแจ้งลูกค้าก่อนเนาะว่าลูกค้าคะ มาคุยกับฉันนะตอนนี้ฉันเป็นเจ้าหนี้รายใหม่และแทนสถาบันการเงินเดิม
ครับ
เนาะอันนี้อันนี้เป็นมารยาทหลังอย่างแรกเลยที่ต้องที่ต้องบอกเขานะคะอันที่สองก็คือเราต้องพยายามติดต่อลูกค้าให้ได้
อืม
เพื่อให้เขาเนี่ยเข้ามาเจรจาประนอมหนี้กับเราเนาะเราอาจจะมีเงื่อนไขหนึ่งเขาอาจจะมีเงื่อนไขหนึ่ง
ครับ
เราต้อง simplify ให้ได้ว่าเฮ้ยอันไหนมันพอดีมันเป็นเหมือนกับ two way communication
ครับ
ของเรานะคะ
ก็คือช่วยกันหาจุดที่ลงตัวของทั้งสอง่ฝั่งเพราะบางทีเนี่ยเงียบหายไปเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรหรือเขาอาจจะมีประเด็นอะไรที่สำคัญในชีวิตอยู่หรือเปล่า
ใช ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
นะครับ
ค่ะอันส่วนอันที่สองเลยก็ในส่วนของ เอ็น พี แอล ก็คือต้องบริหารจัดการผ่านกระบวนการทางกฎหมายเนาะเพราะว่าลูกค้าบางรายเนี่ย เขาเราติดต่อไม่ได้จริงๆแล้วเขาก็ทิ้งเขาก็ปล่อยเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราก็มีระยะเวลาในเรื่องของการดำเนินคดีของเราเหมือนกันนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าลูกค้าติดต่อไม่ได้เราก็คงต้องขายทอดตลาดไป
อืม
นะคะโดยกรมบังคับคดีซึ่งซึ่งเป็นตัวกลางในเรื่องของ ขายทรัพย์จำนองให้กับธนาคารธนาคารแล้วก็ลูกหนี้อยู่แล้วนะคะลูกค้าอยู่แล้ว
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยพอพอมาถึงในเรื่องของการบริหารจัดการ เอ็น พี เอ
อืม
เราอย่าลืมว่าเวลาที่ทรัพย์มีการขายทอดตลาดโดยกรมบังคับคดีเนี่ย ตัวแบงก์หรือตัวบริษัท เอ เอ็ม ซี เองก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าไปดูแลการขายด้วยเพราะอะไรเพราะว่า
อืม
เราไม่ควรปล่อยให้ทรัพย์ชิ้นนั้นๆเนี่ยขายไปในราคาที่ต่ำเกินไปเพราะว่าไม่งั้นนะกลกลไกทางตลาดมันจะ
อืม
มันจะแปรไปหมด
อืมครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าหน้าที่ของทาง เอ เอ็ม ซี เองเนี่ยก็มีหลายประเด็นเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
นอกเหนือจากต้องมีการเจรจากับลูกหนี้นะครับรวมทั้งต้องดูแลทรัพย์
ค่ะ
แล้วก็มีการเสนอขายให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นระบบครบวงจรแล้วก็อยู่ในมาตรฐานที่ดีที่สุดด้วย
ใช่
นะครับ
ใช่
คราวนี้สิ่งที่เป็นความความยากในการเจอเนี่ย จากประสบการณ์นะครับวันนี้คุยกันสนุกว่าจากประสบการณ์พี่ต่ายเนี่ยคือ
จากประสบการณ์
มีเหตุการณ์ไหนที่พอจะแชร์ให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบค่อนข้าง ยากเหมือนกันอะไรเงี้ย
ยากมัน
อืม
ต้องต้องต้องดูด้วยว่านี่นี่มาจาก ช่วงเวลาไหน
อืม
ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เป็นเก่าๆมากๆเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเพราะบางทีเนี่ยสมัยก่อนเนาะเวลาค้ำประกันหรือว่าเวลา คนจะเป็นหนี้ทีเนี่ยมันบางทีมันง่ายโดนจับเส้นหรืออะไรเงี้ยมันก็มันก็มีเนาะ ใช่อันนี้คือแบบหนี้ธุรกิจเราก็
อ๋อครับ
พยายามให้เขาเนี่ยชำระหนี้ให้ได้ตามที่กำลังความสามารถเนี่ยเขาทำได้จริงๆ
อืม
ก็คือหนึ่งคือลูกค้าเนี่ยต้อง declare
อืม
ว่าฉันไม่มีจริงๆฉันไม่ได้มีอาชีพฉันมีแค่เนี้ยคือคุณก็ต้อง declare ให้เราให้เราเชื่อและเราให้เราเห็นให้ได้ว่าการที่เราช่วยเหลือคุณจริงๆเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นผลดีนะแล้วก็มันก็ทำให้คุณสามารถที่จะ
อืม
กลับเข้าสู่ระบบสถาบันการเงินได้เนาะ
อืม
ส่วนถ้าเป็น housing เนี่ยเราจะเจอหลายรูปแบบในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะเจอทั้ง ลูกค้าทิ้งบ้านเลยหายไม่ติดต่อทิ้งรกร้างจริงๆอันเนี้ย
อืม
ไม่ค่อย
ก็กลายเป็นภาระของทาง เอ เอ็มซี
ใช่
อีกถูกไหมครับ
เพราะว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายทั้งค่าดำเนินคดีทุกอย่างแล้วคุณอย่าลืมว่าหนี้คุณไม่จบ
อืม อืม
อืมเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าหนี้หนี้คุณไม่จบคือกลับมาคุยเถอะ
อืม
คุณจะหาวิธีประนอมหนี้อย่างไรก็ได้เนาะกลับมาคุยกันให้ให้มันสมเหตุสมผลอาจจะตีโอนทรัพย์ชำระหนี้ไหม
ครับ
อ่าแล้วที่เหลือก็ผ่อนกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็ต้องก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่ case study
ครับก็ทั้งหลายทั้งปวงขั้นตอนนะครับก็เราพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยจบให้ครบแล้วก็ปิดทุกอย่างให้กลายเป็นศูนย์นะครับคุณต่ายครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ความท้าทายของธุรกิจ เอ เอ็ม ซี ในปัจจุบันเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
โอ้ถ้าให้พูดถึงความท้าทายท้าทายกันทุกขั้นตอนเลยค่ะตั้งแต่เรื่องซื้อเนาะเราจะกำหนดราคายังไงให้มันเหมาะสมล่ะ
อืม
เรื่องการบริหารเป็นปัจจัยภายนอกทั้งนั้นเพราะว่าการที่ เอ เอ็ม ซี จะได้เงินมาเนี่ย ต้องลูกค้ามีเงิน
อืม
เพราะการที่ ลูกค้าเนี่ยเขาเป็นหนี้ด้อยคุณภาพที่เป็นหนี้ เอ็น พี แอล แล้วอย่าลืมว่า เขาต้องผ่านการปรับโครงสร้างหนี้กับทางธนาคารและ
ครับ
มาถึงเราอีกแสดงว่าเขาว่าต้องประสบปัญหาจริงๆไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องของเศรษฐกิจเนาะรายได้ที่ลดลงหรือบางคนที่ ไม่ได้วางแผนทางการเงินพอป่วยปุ๊บ เงินก็ต้องไปจ่ายค่ารักษาตัวแล้วบ้านก็ ไม่ได้จ่าย
ประเด็นนี้ผมว่าน่าเสริมนะครับเพราะว่าอย่างวิกฤตช่วงโควิด สิบเก้า นะครับลามมาถึงวิกฤตหนี้ครัวเรือนในปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่ส่งผลให้ครัวเรือนหลายๆท่านเนี่ยนะครับเกิดรายได้ที่ไม่แน่นอนนะครับนำมาซึ่งปัญหาที่อาจจะทำให้มีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้เงินเนี่ยแตกต่างกันไป
ใช่ ใช
นะครับอั่นนั้นอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกที่เข้ามากระทบเรานะครับรวมถึงเงินเฟ้อที่ถูกส่งผ่านมาจาก ต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับการบริโภคที่อาจจะหดตัวลงนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราโฟกัสมาที่ปัจจัยภายในนะครับว่าในตัวของ
ค่ะ อืม
XSpring เอ เอ็ม ซี เองเนี่ยนะครับเรามีจุดแข็งหรือมีจุดเด่น ที่ดียังไงบ้างครับ
เอ่อต้องบอกว่า XSpring เนี่ยมีมีจุดแข็งในเรื่องของต้นทุน เงินทุนเนาะซึ่งถ้าเทียบกับ เอ เอ็ม ซี ในตลาดเราเราถือว่าเราก็ยังต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เราจะซื้อในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องดูให้ดีว่า สิ่งที่เราซื้อเข้ามาหรือทรัพย์หลักประกันทรัพย์จำนองเนี่ยพอเราเอาเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะบริหารได้จริงๆคุยกับลูกหนี้ได้หรือ
อืมครับ
เป็น เอ็น พี เอ แล้วสามารถที่จะ ขายได้เพราะว่า ในปัจจุบันเอาจริงๆคือในธุรกิจอสังหาแล้วกันเนาะบ้านมือสองทรัพย์ธนาคารตอนนี้เต็มไปหมดเลย
ครับ
ทุกคนก็ เขาเรียกว่าใช้กลยุทธ์เดียวกันก็คือกลยุทธ์การลดราคานั่นเอง
อืม
คราวนี้แหละมันมันก็เป็นความความท้าทายด้วยเนาะถ้าถ้าพูดถึงจุดแข็งก็เรื่องของเงินทุนความท้าทายนี่ยังมีต่อเนื่องไปค่ะ
อืม ครับก็สรุปได้ว่านอกเหนือจากต้นทุนทางการเงินนะครับที่เราอาจจะมีความได้เปรียบแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของเงินทุนนะครับที่เราพร้อมที่จะเปิดรับในทุกๆโอกาสที่ผ่านเข้ามาสำคัญก็คือทั้งฝั่ง underwrite หรือว่าทางฝั่งการดูแลทรัพย์ของเราเนี่ยว่าจะสามารถคัดเลือกแล้วก็นำไปต่อยอดให้เกิดประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหน
ใช่
ครับคราวนี้เรามาพูดถึงภาพของ macro economic ของประเทศไทยนะครับปัจจุบันอย่างที่เราทราบกันดีนะครับปัญหาหนี้ครัวเรือนพอกพูนแล้วก็ทำให้ตอนนี้เกือบที่จะทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถหรือว่าแม้แต่หนี้อนาคตการศึกษาบุตรก็ตามนะครับหนี้บ้านเองเนี่ยไม่ว่าจะ refinance แล้ว refinance อีกนะครับก็ยัง จะทำให้ปัจจุบันนี้ตัว ดี เอส อาร์ หรือว่า debt service ratio เนี่ยค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับตัวภาระหนี้เมื่อเทียบกับ รายได้ที่มีนะครับ
ใช่ค่ะ จีดีพี ตอนนี้
นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะ ต้องช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็หาทางออกให้กับครัวเรือนไทยนะครับคราวนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับว่า ในส่วนของ เอ เอ็ม ซี เนี่ยคิดว่าเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการช่วยเหลือภาคครัวเรือนยังไงได้บ้างครับ
ค่ะก็ตามบทบาทหน้าที่ของ เอ เอ็ม ซี นะคะในส่วนของ XSpring เนี่ยอย่างที่เราได้พูดไปแล้วว่า เรายินดีที่จะคุยกับลูกค้าทุกคน เรายินดีที่จะรับฟังข้อเสนอของลูกค้าทุกคนนะคะเพื่อให้เราเนี่ยร่วมกันหาทางออกที่เหมาะสมได้นะคะเราก็จะช่วยหนี้กลุ่มนี้ผ่านการปรับโครงสร้างหนี้นั่นเองค่ะ
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นลดดอกพักชำระดอกเบี้ยลดการคิดอัตราดอกเบี้ย ขอขอให้เข้ามา
ครับ
<laughs> ขอให้เข้ามาคุยนะคะเชื่อเราเราก็เชื่อว่าคือไม่ใช่แค่ XSpring เนาะ
อืม
ไม่ใช่แค่ XAMC แต่ทั้งธนาคารแล้วก็ ในกลุ่มของ ธุรกิจทางการเงินทั้งหมดเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยยินยินดีมากแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ อืมครับก็หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่จะช่วยเข้ามากำกับดูแลนะครับให้เป็นการในฝั่งของภาคธนาคารหรือผู้ที่ปล่อยสินเชื่อเองเนี่ยก็มีการปล่อยอย่างรับผิดชอบนะครับเป็น responsible lending
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของทางฝั่งของผู้กู้นะครับก็ต้องมีวินัยรวมทั้ง
ค่ะ
มีมีสติในการจับจ่ายใช้สอยในปัจจุบันนะครับซึ่งก็ถือว่าการแก้ไขต่างๆเนี่ยก็ต้องแก้ไขแบบองค์รวมนะครับอย่างครบวงจรนะครับเพื่อให้เกิดการเข้าเข้าใจนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เข้าร่วมแล้วก็เข้าถึง
ใช่ เข้าถึง
ในบริการต่างๆดังที่คุณต่ายได้กล่าวมานี้นะครับครับวันนี้เราก็อยู่กับคุณต่ายนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของการคัดเลือกทรัพย์วันนี้อยากให้ทางคุณต่ายช่วย แจ้งช่วยบอกเทคนิคเรานิดนึงว่าเวลาเราจะเลือกซื้อทรัพย์อย่างเงี้ยเรามีวิธีการหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรในการดู
การเลือกซื้อทรัพย์มือสองนะคะอย่างแรกเลยคงเป็นเรื่องของ location ละกันมันก็อาจจะเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลนิดนึงเนาะว่าใครอยู่ใกล้ตรงไหนแต่ที่สำคัญคือ
อืม
ผู้ที่สนใจซื้อทรัพย์ควรจะต้องไปที่ทรัพย์นั้นเพื่อดูสภาพนั้นทรัพย์นั้นจริงๆ
ต้องไปดูที่จริง
ใช่ต้องไปดูที่จริงเนาะอาจจะถ้าเป็นแบบพวกโรงงานพูดถึงถ้าถ้าเป็นบ้านเนี่ยเราก็คงไปดู ดูที่นั่นได้เลยอาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการรังวัดเนาะแต่ถ้าเป็นที่โรงงานหรือที่ดินเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปดูหลังโฉนดเพิ่มเติมนิดนึง
อืม อืมต้องดูหลังโฉนดเพิ่มเติมครับ
อืมใช่ใช่ค่ะก็ เราจะได้รู้ว่าเอ้ย สภาพแบบเนี้ยถ้าเราอยากได้เราจะได้ที่เท่าไหร่เนาะ
อืมก็ต้องมีการทำการบ้านอย่างครบถ้วนนิดนึงนะครับคราวนี้อยากให้ทางพี่ต่ายเนี่ยช่วยฝากถึงช่องทางนิดนึง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับว่าสมมติว่าถ้าเราจะติดต่อกับทาง XSpring เอ เอ็ม ซี เนี่ยสามารถเข้ามาหรือว่าไปดูได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็สำหรับข้อมูลในเรื่องของทรัพย์มือสองนะคะทรัพย์สินรอการขายเนี่ยสามารถเข้าดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ xspring A M C dot com ได้เลยค่ะ ก็จะมีรายละเอียดนะคะ แล้วก็มีรูปให้ดู แล้วก็ถ้าท่านใดเนี่ยสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะโทรติดต่อเราได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ ช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นอีเมล หรือว่าทางไลน์ให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่มาพร้อมกับวิกฤตในครั้งนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางคุณต่ายมากแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ